สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี มาณโอกาสนี้ นะครับเพราะว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาพบปะ ไม่ได้มาทักทายกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพราะว่า ภารกิจนะครับช่วงนี้นะครับเยอะมากนะครับทั้งงานบวชงานบุญงานแต่งงานขาวดำเนี่ยนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่า เยอะมากนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศ ก็ค่อนข้างที่จะสบายสบายนะครับก็เลย มานั่งพบปะมานั่งพูดคุยกับ พี่น้อง เอฟ ซี เอาแบบสบายสบายนะครับ กินไปด้วยคุยไปด้วยพี่น้องนะครับ นั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครหรอก แต่ว่า ก็คิดถึงพี่น้องนะครับ ดื่มน้ำชา นะครับ มานั่งเล่นไหม นะครับเสียงแม่บ้านเปิดประตูออกมานะครับ ก็ คนอื่นเขาก็ไปทำงานกันหมด แต่ว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับก็ มีธุระ แล้วก็ ไม่ได้มานั่งไลฟ์สดเนี่ยก็ หลายวันนะพี่น้อง แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปด้วย วันนี้ก็เลยว่าเอ๊ะทำคลิป พบปะพูดคุยกับพี่น้องนิดนึงนะครับสักนิดก็ยังดีใช่ไหมพี่น้อง ไก่ย่างพี่น้อง <laughs> นะครับ เลยพอดี แม่ยาย นะครับใจดีไปซื้อ ไก่ย่างบางตาลมา เมื่อสักครู่นี่ก็ เรียกไป แม่ยายบอกว่า นุชเอ้ย เรียกนนท์มาหน่อยว่าอย่างนั้น แล้วก็เอ๊ะ เรียกไปทำไมวะ เออดุหรือเปล่านะครับปกติแม่ยายเนี่ยจะไม่ค่อยดุ นะครับพอไปถึงก็บอกว่าเนี่ยแม่ซื้อไก่มาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเอาไปไว้กินกับข้าวตอนเย็นนะว่าอย่างนั้น ก็เลยบอกครับ จากนั้นก็มานะครับปรากฏว่า คือแม่ยายก็ซื้อ แม่บ้านก็ซื้อ ทำยังไงได้ชนกันดีครับทีนี้นะครับก็เลยจัดการเลย ส่วน อันนี้นะครับ ก็คือ ที่บ้านเนี่ยเขาชอบไหว้เจ้า นะครับแต่ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครดื่มสุราไม่มีใครดื่มเบียร์ เออมีผมเพียงคนเดียว ทีนี้ ของเซ่นไหว้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันก็ มาประเดประดังอยู่ที่นี่ อัดไว้ในตู้เย็นเนี่ย หลายขวด มีทั้งเหล้าขาวมีทั้งเหล้าสีมีทั้ง เบียร์ นะครับก็กินกันไม่หวาดไม่ไหวกินกันพุงปิ้นนะพี่น้อง <laughs> อันนี้อันนี้เล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ก็ดื่มกันไปคุยกันไป เมื่อวันก่อนนะครับก็มีการ ไปประชุม คัดเลือกคณะกรรมการบริหารงานของชมรม ทหารพรานชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับพวกน้องๆซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารก็ เลือกบอกว่าเอาพี่นนท์นั่นแหละเอาเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรอก นะครับที่ต้องเลือกตั้งใหม่เพราะว่ามันครบวาระพี่น้อง นะครับแล้วก็ผมดำรง ตำแหน่งประธานชมรมมาเนี่ย นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับก็เป็นประธานชมรมเรื่อยมา พาน้องๆนะครับไปบุกป่าไปปีนเขา ไปช่วยเหลือน้องๆนะครับในพื้นที่ป่าภูเขาสูง ทางด้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากทางด้านนู้นนะครับ ก็ไปบ่อยไปทุกปีปีละประมาณสามครั้ง แต่หลังจากที่มันมีโควิดบุกประเทศไทย ก็ ไม่ได้ไป แต่ว่าตอนนี้เหมือนไวรัสโควิดเนี่ยเหมือน เหมือนมันซาไปแล้วนะครับน้องๆเขาก็อยากไป ก็เลยมาประชุมกัน นะครับก็ดูก่อนว่า จะไปพื้นที่ไหนนะครับ แต่ ที่ผมเดินทางไปมาทั่วประเทศเนี่ย พื้นที่ที่มันมีความทุกข์ยากมีความลำบากในการ ดำรงชีพส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ทาง ด้านอำเภออุ้มผาง ทางด้าน อำเภอท่าสองยางของจังหวัดตากทางด้านนั้นนะครับก็จะพบว่า เด็กๆนะครับซึ่งเป็นเด็กภูเขาเนี่ยก็ลำบากมากนะครับ ขาดแคลนพวก สิ่งของอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งพวก มาม่าปลากระป๋องนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันยังไงนะครับ จะเดินทางไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะบอกพี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อว่ามีพี่น้อง FC อยากจะ ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจนะครับว่า พี่น้อง FC ของผมเนี่ย ก็น่าจะมีหลายคนหลายท่านเหมือนกันนะ ที่ มีจิตเป็นกุศลนะครับ มาเด้อพี่น้อง ตอนแรกแบบนี้บรรยากาศเนี่ยโอ้ย ดีมากพี่น้องนะครับบรรยากาศตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาลงไปเนี่ยพื้นที่ที่ ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับก็จะร่มเย็นนะครับแดดครึ้ม เออคือ แดดเนี่ยมันมันมันหลบไปแล้วนะครับอากาศก็มีลมพัดเอื่อยๆก็เลยมานั่งกิน ไก่พี่น้องไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างบางตาล <laughs> เห็นพวกดารา นะครับในสื่อโทรทัศน์ใช่ไหมไปเยี่ยมอาหารตรงนู้นตรงนี้ เราก็เลียนแบบเขาบ้างแต่ว่าเราไม่ไปเยี่ยมใคร เออเราซัดของเราเองเลย <laughs> ว่ายังไงนกน้อยหืม ทำอะไร ดื่มน้ำเหรอ นะครับเป็นกระป๋องน้ำแก้วน้ำ เอาไปไว้ ให้เจ้าที่เจ้าทาง แต่ว่าเขาจะมีนกนางแอ่น นะครับบินมาเกาะแล้วมาดื่มน้ำมาเล่นน้ำในกระป๋องทุกวันทุกวันตรงนี้ก็มีพี่น้องเนี่ยตรงนี้ข้างๆผมเนี่ยก็มี เป็นยังไงแน่เนาะพี่น้องเอ่อทางภาคอีสานบ้านเฮา นะครับเป็นเอ่อจังไดกันแน่ ข้าวน้ำซ้ำปลาเป็นจังไดอุดมสมบูรณ์ดีบ่ ได้จักสอบได้จักถังปีนี้นะครับก็บอกกล่าวกันมาได้พี่น้อง นะครับ มีเพลงฟังด้วยพี่น้อง ข้างบ้านเนี่ยเขาเปิดประจำ ทีนี้ก็รู้สึกดีนะพี่น้องเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องไปเปิดเพลงเรา แต่อยากฟังเพลงเนี่ย นะครับบางครั้งโอกาสเนี่ยข้างบ้านเนี่ยเขาร้องตั้งแต่เช้าตั้งแต่เก้าโมงเลย ถึงบ่ายสามโมงสี่โมงก็มี ได้ยินไหมอ่ะ <laughs> กินกันไปคุยกันไปพี่น้อง ที่ คนอื่น เขาก็กินไปคุยไปแล้วก็ออกสื่อบางครั้งลาบงัวลาบกล้วยกันบ่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆตัดอือหือตัดยังหักเลย บางคนพี่น้องมันเล่นแบบนี้เลย <laughs> ตะกะเป็นทนายพี่น้อง วันนี้เลียนแบบเขา อืม พี่น้องก็อย่าคิดเยอะเลย กินไก่ย่าง เฮ็ดแจ่วบ้านเฮาพี่น้อง พอแก้วทั้ง เขาเรียกทั้งภาคกลางเนี่ยบ่คือแจ่วบ้านเฮาแจ่วบ้านเฮาเนี่ยโอ้ยแซ่บเป็นทนายเนี่ยจังซี่ อื้อหือ บ่กล้าอ้าปากกว้าง ยันเห็นฟันหลอ อืม